สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปสอนการอ่านโน้ตสากลโดยไม่ต้องใช้เครื่องดนตรี โดยสถาบัน fahmusic & studio ตอนนี้เป็นตอนที่ 5 ตอนที่แล้วเราได้พูดถึงโน้ตตัวกลม โน้ตตัวขาว และโน้ตตัวดำไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดกันถึงโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น และโน้ตตัวดำประจุด ตามตัวอย่างครับ โน้ตตัวมีเป็นโน้ตตัวดำประจุด มีค่า 1 จังหวะครึ่ง ต่อไปเป็นโน้ตตัวซอน เป็นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น คือโน้ตมีหางนะครับ มีค่าครึ่งจังหวะ ต่อมาเป็นโน้ตมีและโน้ตตัวซอนเขบ็ตหนึ่งชั้นเหมือนกัน และก็รวมหางกันนะครับ ตามตัวอย่างนี้ โน้ตทั้งหมดรวมกันเป็น 3 จังหวะ แสดงว่าในหนึ่งห้องจะมี 3 จังหวะ คือจังหวะวอนนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาลองออกเสียงกันครับ นับ 1 2 3 มีซอนมีซอนนะครับ อีกทีครับ 1 2 3 มีซอนมีซอน จังหวะเวลาจังหวะตกจังหวะยก ก็ดูตามตัวเลข 1 2 3 นะครับ จังหวะตกยก จังหวะยกก็คือเครื่องหมายลูกศรนะครับ ยกขึ้นไป 1 2 3 มีซอนมีซอน ตัวอย่างต่อไปครับ เป็นโน้ตตัวขาว และโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น 2 ตัวรวมหางกันครับ ออกเสียงอย่างนี้ครับ 1 2 3 เรทีโด อีกทีครับ 1 2 3 เรทีโด คราวนี้ลองมาท่องโน้ต 8 ห้องตามตัวอย่างดูนะครับ มีเครื่องหมายหยุด 2 จังหวะอยู่ที่หน้าห้องที่ 1 นับอย่างนี้ครับ 1 2 ซอนมีซอนมีซอนโด ซอนลาโดมีฟาซอนมีฟาซอนฟามีเรทีโดเรมีเรโดซอนตัวสุดท้ายเป็นตัวหยุด 1 จังหวะนะครับ ช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงฟังเพลงครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่อาจารย์ธนิตธนโกเศศแต่งขึ้นมาเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลที่ 9 ชื่อเพลงว่า 9 รัชกาล เชิญรับฟังครับ รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้าปกป้องคุ้มเย้า เฝ้าคอยห่วงใย พระพุทธยอดฟ้าสร้างราชธานีใหม่มหาราชเกรียงไกร ปฐมบรมจักรี พระพุทธเลิศลาสุดหากวีใดเท่าองค์พระนั่งเกล้า เริ่มเก็บภาษี มีเรือเพื่อการค้าพระคลังเงินทองเต็มที่พระจอมเกล้าสยามมี วิทยาศาสตร์นำพระจุลจอมเกล้าพระคุณนั้นล้นฟ้าเลิกทาสเลิกยานำพาชาติพ้นบอบช้ำพระมงกุฎเกล้าลูกเสือป่าเริ่มธงไตรรงค์ร้องรำพระปกเกล้าพระราชทานรัฐธรรมนูญรัชกาลที่แปดอนันทมหิดลธรรมนูญยุคต้น สับสนชุลมุน องค์ภูมิพลอยู่หัวพระองค์ผู้ทรงเกื้อกูลถวยราชเทิดทูนศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ
รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้าปกป้องคุ้มเยาเฝ้าคอยห่วงใย พระพุทธยอดฟ้าสร้างราชธานีใหม่มหาราชเกรียงไกร ปฐมบรมจักรี พระพุทธเลิศลาสุดหากวีในเท่าองค์พระนั่งเกล้าเริ่มเก็บภาษี มีเรื่องว่าการค้าพระคลังเงินทองเต็มที่พระจอมเกล้าสยามมี วิทยาศาสตร์นำพระจุลจอมเกล้าพระคุณนั้นล้นฟ้าเลิกทาสเลิกยานำพาชาติพ้นบอบช้ำพระมงกุฎเกล้าลูกเสือป่าเริ่มธงไตรรงค์ร้องรำพระปกเกล้าพระราชทานรัฐธรรมนูญรัชกาลที่แปดอนันทมหิดลธรรมนูญยุคต้นสับสนชุลมุนองค์ภูมิพลอยู่หัวพระองค์ผู้ทรงเกื้อกูลช่วยราชเทิดทูนศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ